สวัสดีครับ ผมบอส AF7 ครับ วันนี้บอสก็จะมาตอบคำถาม Monday Question ครับ ถามมาได้เลยครับ ลูกไม้หลาย ๆ ต้นกับ Coffee Prince ใช่ไหมครับ character นี่ความจริงก็ไปในแนวทางเดียวกันครับผม แต่ว่าเอ่อของลูกไม้หลาย ๆ ต้นเนี่ย ก็จะออกเป็นอาจจะมากกว่า Coffee Prince นิดนึงตรงที่ว่าลูกไม้หลาย ๆ ต้นเนี่ยคือตัวละครจะไม่เรียนหนังสือ แล้วก็เหมือนกับว่าจะดื้อกับพ่อแม่ แล้วก็เจ้าชู้เหมือนกับว่ามีความคิดเป็นของตัวเองครับ แล้วก็จะเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีผิดนั่นก็คือเด็กไม่ดีนั่นเองครับ แต่ส่วน Coffee Prince เนี่ยก็จะเป็นก็จะดื้อกับพ่อนิดนึงตรงที่ว่าหนีพ่อมาเหมือนพ่อจะพยายามให้เรียนคณะแพทย์แต่ว่าตัวเองไม่ชอบเนี่ยอยากเรียนแบบตกแต่งตกแต่งห้องตกแต่งภายในอะไรเงี้ยครับผมก็เลยหนีออกจากบ้านมามาอยู่ที่ร้าน Coffee Prince ครับผมแล้วก็เป็นคนเจ้าชู้พูดมาก ก็ได้เล่นมาสองเรื่องแล้วก็รู้สึกดีครับผมก็รู้สึกว่าเอ่อจากแต่ก่อนเนี่ย acting ไม่ได้เลยตอนเข้า เอ เอฟ มาตอนแรกเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบการแสดงไม่ชอบเรียนคลาส acting ไม่ชอบอะไรที่ต้องแบบไปอยู่ต่อหน้ากล้องหรือหน้าผู้คนเยอะๆจนตอนนี้เนี่ยเอ่อผ่านมาสองเรื่องแล้วก็รู้สึกว่า เออเราก็ทำได้เหมือนกันแบบมันไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนที่เราคิดตอนแรกครับผมก็ อาจจะ ส่วนเรื่องการแสดงเนี่ยก็คิดว่าน่าน่าจะดีขึ้นมาแหละครับผมก็แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มชอบการแสดงแล้วด้วยถ้ามีโอกาสได้แสดงอีกก็คงจะทำให้ดีที่สุดครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ปีหนึ่งแล้วครับอยู่เอ่อม.รังสิตครับผมอยู่คณะนิเทศสาขาภาพยนตร์ครับผมก็เหมือนเนี่ยแหละครับได้เหตุผลที่เลือกเรียนเอ่อคณะนี้ก็เพราะว่าเหมือนเราอยู่ในวงการนี้เราก็ได้แสดงได้เอ่อเกี่ยวกับการแสดงครับผมก็แล้วแล้วนิเทศเนี่ยก็ ตรงกับ การที่แบบเราใช้ชีวิตด้วยแล้วที่เลือกเรียนสาขาภาพยนตร์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเป็นนักแสดงใช่ไหมครับเราเป็นนักแสดงใช่ไหมครับเราก็อยากอยากรู้มุมมองของผู้กำกับบ้างว่าเขาคิดยังไงอะไรยังไงเราจะได้มาปรับกับการแสดงของเราได้ ถ้าผมบอลยูโรใช่ไหมครับเชียร์อังกฤษครับผมลูนี่ลูนี่